ผมรู้สึกเลยว่ามันเหมือนฝั่งวัฒนธรรมตะวันตกก็เหมือนจะพยายามจะสอน
อืม ใช่
ตะวันออก
เออ
ฝั่งตะวันออกก็มีคำตอบที่ดี
ใช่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 
ที่ตะวันตกก็ปฏิเสธไม่ได้ วันนี้มารีวิวหนังเรื่อง Farewell ตอนนี้ความรู้สึกผมคือตื่นเต้นมากๆที่จะได้รีวิวเรื่องนี้ แล้วก็วันนี้จะพูดความรู้สึกกันก่อนเลย
อืม
สำหรับผมผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ดูเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเราไปเจออะไรเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเจอเพชร
อืม
แล้วก็กำมันแน่นแล้วแบบเออดีจังเลย ความรู้สึกคือตอนนี้คือชอบหนังเรื่องนี้มากๆ
มันเหมือนเป็นเพชร
เออ
ค้นหาหน่อยถึงจะเจอของดีอะไรเงี้ยเออ
เออ เนื้อเรื่องเนี่ยมันกล่าวถึงอ่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อบิลลี่
อืม
บิลลี่เนี่ยมีหน้าเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่า
เป็น
เป็นคนแบบเป็นคน
เป็นครอบเป็นครอบครัวคนจีนเออที่อยู่ในอเมริกา
เป็นคนจีน แต่ไปอยู่อเมริกา
ใช่
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยบิลลี่เนี่ยเหมือนรู้ข่าว
อ่า
ว่าอาม่าเนี่ยของตัวเองเนี่ย
อืม
ป่วย ซึ่งพ่อก็เครียดอยู่บ้าน
อ่าทุกคนเครียดหมดอ่า
ใช่ทุกคนเครียดอยู่บ้านกับพ่อแม่ที่อเมริกาเนี่ย
อืม
ก็เลยคิดว่าจะกลับมา ทุกคนจะกลับมาหาคุณมาหาอาม่า
อ่าว่าอ่า
เพื่อที่จะอย่างน้อยก็มาเจอหน้ากัน
อ่า
เป็นครั้งสุดท้าย
ก็คือจริงๆประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอ่อหลังจากที่อาม่าป่วยเนี่ยคือทุกคนตัดสินใจว่าจะไม่บอกอาม่า
เออ ว่าอาม่าเป็นมะเร็ง
เพื่อ เออว่าแล้วสุดท้ายแล้วจะอยู่ได้ไม่นานอะไรเงี้ย
เออ
ก็พยายามจะปกปิดอาม่า
อืม
แต่ว่าอยากไปเจอ
เออ
อาจจะไปสั่งลาหรือก็ได้อยากไป take care อยากคือ คือสังคมมันก็มีความซับซ้อนทางสังคมจีนด้วยนะที่แบบว่าสุดท้ายว่าครอบครัวใหญ่แต่ว่าแยกย้ายกันไปไม่เจอหน้ากันเลยอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่แบบว่าจริงๆครอบครัวจีนคนจีนเนี่ยคือเขาต้องอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็โอกาสที่จะได้มาเจอกันเนี่ยมันยาก
อืม ใช่ใช่ อ่า ใช
อะไรเงี้ย่ แต่นี่คือแทบจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้อยู่กับอาม่าแล้ว
ทุกคนเลยรวมหัวกันว่าญาติพี่น้องที่อยู่กระจัดกระจายกันเนี่ย
อืม
บอกว่าโอเค จัดงานแต่งหลอกๆแล้วกัน
เออ
เหมือนแบบว่าเมคอัพงานแต่ง
ใช่
ให้ดูว่ามีการกลับมารวมกัน เป็นข้ออ้างในการมาหาอาม่า
อืม ญาติจะได้รวมตัวกันได้เออจะได้ทุกคน
ใช่อาม่าอาม่าจะได้ไม่ไม่ผิดสังเกต
อ่า อะไรเงี้ยทำไมอยู่ๆญาติมารวมกันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออ
ก็ทุกคนก็ปกปิดแล้วก็กลับมากลายเป็นว่าเป็นเรื่องราวแบบนี้
อืม อืม
มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าวัฒนธรรมอย่างที่บอก โอ้โห หนังเรื่องนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ คอนทราสต์จัด
อืม
ทั้งวัฒนธรรมความเป็นเอเชีย
อืม
ที่เป็นตะวันออกอย่างเราเนี่ย
อืม
กับตะวันตกฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มันมีการถามเราอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมล่ะวัฒทำไมคุณถึงไม่บอกคุณย่าคุณอาม่า
อืม ใช่ใช่ใช่
ทำไมคุณถึงไม่บอกเขาไป
อืม
โกหกเนี่ยมันดีนักเหรอ
ใช่
โอ้โห มันถามเราแบบนี้
คือ อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่หนังทำได้นะคือสุดท้ายหนังมันก็ขายวัฒนธรรมจีน
เออ
ขายความเป็นครอบครัวคนจีนแต่มันอยู่ในฐานะกึ่งกึ่งสอนฝรั่งอะ
อืม เอออบอุ่นมากแล้วแบบว่า
เออ ใช่คือโอเคเอาพูดง่ายๆโอเคคนไทยเราเนี่ยดูเข้าใจ
เออ
อ่ะคนเอเชียหลายประเทศดูเข้าใจเพราะเรามีพื้นฐานอย่างครอบครัวคนจีนเราก็เคยเห็นบ้านเราก็มีคนที่ทำตัวแบบนี้
อืม อืม
มีความเชื่อบางอย่างมีความศรัทธาบางอย่างที่คนจีนเป็นเท่านั้น
อ่า
ฝรั่งไม่มีทาง get หรอก ประเด็นก็คือหนังเนี่ยพยายามสอนหรือบอกเล่าด้วยว่าสิ่งที่คนจีนทำสิ่งที่ความเชื่อที่มีมาในในสังคมจีนเนี่ย
อืม เออ
มันมีข้อดียังไงแล้วทำไปเพื่ออะไร
เออ
คุณคุณไม่เข้าใจอย่าเพิ่งตัดสินคนที่
ว่าไม่ดี
เออว่าสิ่งที่เขาทำไปไม่ใช่เรื่องดีอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่แค่เรื่องคือหลายอย่างนะคือนอกจากวัฒนธรรมแล้วพฤติกรรมค่านิยมต่างๆด้วยนะคือหนังมันใส่ไปเยอะมากจนแบบโอ้โหแบบแค่บทสนทนาธรรมดาธรรมดาบางบทบางซีนเงี้ย
อืม อ่า
ก็สามารถสะท้อนสังคมบางอย่างได้เลยอะไรเงี้ยบอกแบบทำได้ดีมาก
อ่า ด้วยความที่บิลลี่เนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยผู้หญิงเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยก็มีความเป็นตะวันตก
อืม อ่าเป็นอเมริกันเลยเออก็โตจากอเมริกาตั้งแต่อายุสี่ขวบห้าขวบอะไรเงี้ย
เอ อ เออก็แบบว่าการพูดจากับพ่อแม่
เออ อืม
ทุกอย่างจะเป็นอเมริกันเลย
วิถีชีวิตทุกอย่างเออ
เออวิธีคิดมันก็จะถามเราตลอดถามญาติตลอด
อืม
ว่าเมื่อไหร่จะบอกตกลงนี่โกหกฉันทำงี้ทำ
อืม
ทำยังไงล่ะถ้าไม่บอกย่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ถ้าไม่บอกอาม่าอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราก็อึดอัดในใจ
อืม อืม
ด้วยความที่เอาจริงๆนะวัฒนธรรมไอ้แบบการแหมถ้าญาติเราป่วยหนักขนาดนี้ที่ถึงจะไม่รอดเราไม่ใช่ว่าแค่คนจีนนะ
อืม อืม
คนไทยก็มีที่ไม่กล้าบอก
ใช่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 
ที่ไม่กล้าบอกแบบว่าอ่ะอยู่ด้วยกันไปจนจนจนหมดลมอ่ะ
จนเออก็ดูแลกันไปอะไรเงี้ยอืม
ใช่แต่ว่าพอมันถามเราอย่างนี้เราก็รู้สึกสะอึกว่าเออว่ะ
อืม
เราจะบอกดีไหมถ้าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไอเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่นอกจากเรื่องวัฒนธรรมความต่างกันระหว่างตะวันตะวันตกนะมันเรื่องของรุ่นด้วยนะวัยด้วยนะ
อืมเออ
คนที่เป็นรุ่นรุ่นผู้ใหญ่เองเพราะว่าอย่างตัวอาม่าก็มีน้องสาว
อืม
ที่มีแนวคิดแบบหนึ่งเหมือนสังคมจีนเก่า
อ่าอ่าอ่า
มีรุ่นรุ่นลูกที่เป็นพ่อนางเอกเนี่ย
อ่า
ก็จะมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งมีทั้งสองฝั่งเลยนะรุ่นรุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยมีทั้งฝั่งที่เป็นจีนจ๋าแล้วก็มีฝั่งที่เป็นอเมริกาจ๋าที่คอยคอยเอ่อเน้นย้ำประเด็นนี้อยู่ว่าสิ่งที่ทำทำเพื่ออะไร
อืม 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 อ่า
กับรุ่นเด็ก
อืม
ทั้งเด็กที่แบบว่ายอมทำตามผู้ใหญ่โดยตรงเขาบอกอะไรก็ทำกับตัวนางเอกที่มีความคิดเป็นของตัวเองตลอดเวลา
เออเออ ใช่ ใช่ใช่ เออเออ
พยายามจะแสดงความคิดเห็นตลอดเวลาถึงจะไม่ถูกกาลเทศะบ้างก็ไม่สนใจเพราะว่าถือว่าตัวตนเนี่ยสำคัญ
อืม อืม
ถือว่าตัวเองเนี่ยมีมีปากมีเสียงที่จะดูแลผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งส่วนเนี้ยมันคือมันคือความแตกต่างระหว่างรุ่นด้วยอะไรเงี้ยและหนังมันก็นอกจากความแตกต่างทางวัฒนธรรมความแตกต่างระหว่างรุ่น
เออ
เขาใส่ไว้ได้ดีด้วยอะไรเงี้ยเออ
เออ เออเออเออหนังมันถามมีคำถามด้วยเหรอว่าที่พี่พูดผมรู้สึกเลยว่ามันเหมือน ฝั่ง ฝั่งวัฒนธรรมตะวันตกก็เหมือนจะพยายามจะสอน
อืม ใช่
ตะวันออก
เออ
ฝั่งตะวันออกก็มีคำตอบที่ดี
ใช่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 
ที่ตะวันตกก็ปฏิเสธไม่ได้
ถูกต้อง
โอ้โห เรารู้สึกว่า เฮ้ย โอเคว่ะ ไอความเป็นวัฒนธรรมจีนแบบนี้ที่เรารู้สึกว่าล้าหลัง
อืม อืม
ไม่ดี แบบนี้ไม่ work คำตอบเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออว่ะเหตุผลมันใช้ได้ว่ะ
ก็จริงๆอ่ะถ้ามองว่าทุกวัฒนธรรมทุกความเชื่อทุกเอ่ออะไรก็ตามที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่โบราณเนี่ย การที่โดนสืบทอดแสดงว่ามันต้องมีข้อดี
เออ
ไม่งั้นมันโดน
เออ มันไม่อยู่มานานขนาดนี้
มันต้องโดนสังคมเบียดทิ้งไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาอยู่แล้วล่ะเนื้อเรื่องที่มัน
เออ
set up ปัญหาหรือประเด็นพวกเนี้ยสุดท้ายแล้วในหนังสามารถคลี่คลายได้ดีด้วยส่วนหนึ่งที่โดดเด่นน่ะนอกจากเนื้อเรื่องที่มันขายวัฒนธรรมจ๋าแล้วนะเรื่องการแสดงมันก็โดดเด่น
อ่า เราจะมาเข้าเรื่อง part นี่แหละเออ
อ่า คือโอเคฝรั่งอาจจะไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมเต็มร้อยแต่คุณสามารถเข้าใจตัวละครได้
อืม เออ
คุณสามารถเข้าใจความคิดของแต่ละคนได้
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากเลยซึ่งมันชัดเจนว่าการนำเสนอบุคคลหรือตัวละครที่มีความคิดแบบเนี้ย
อืม
เขานำเสนอได้ดีประเด็นวัฒนธรรมอาจจะฝรั่งจะไม่เข้าใจ
อ่า
แต่ประเด็นความเป็นบุคคลน่ะยังไงมันก็สากล
เออ
การต่อต้านสังคมการที่แบบว่าคนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจคนรุ่นก่อนเนี่ยฝรั่งมันก็เป็นเออ
อ่า
โอเคว่าพื้นฐานวัฒนธรรมอาจจะคุยคนละเรื่องกัน
อืม
แต่ นิสัยเบื้องลึกของแต่ละตัวละครอ่ะยังไงก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อืมื
อ ม ผมรู้สึกว่าเนี่ยกลายเป็นว่า เนื้อเรื่องสำหรับเรา โอ้โห ก็แข็งแรง
อืม
มันมีอะไรให้เราตามเยอะ
ใช่ใช่
วัฒนธรรม
เออ
แล้วก็อ่าทั้งเรื่อง สถานการณ์ที่อาม่าเป็นมะเร็ง ทุกคนจะบอกดีไม่บอกดีต้องพยายามทุกทั้งบ้านพยายามเซตสถานการณ์
อืม อืม
เพื่อจะมาอยู่รวมอาม่าเป็นวาระสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห เราพอแล้วพอมันมารวมกัน ตัวละครแต่ละตัว มีจุดเด่นหมดเลย
อืม
อาม่าเองอาม่าใหญ่เนี่ยที่ที่เป็นมะเร็งเนี่ยอาม่าเล็กผมก็ชอบ
เออ อืม เออ
บิลลี่ก็สนุก
อืม
คุณลุงก็ดี
ใช่
คุณพ่อก็ดี ทุกคน
แล้วคู่แต่งงานก็เจ๋งนะ
เออไอคู่แต่งงานนี่ก็
เออคู่แต่งงานปลอมๆเนี่ย
เออไอคู่แต่งงานปลอมๆเนี่ยที่เป็นญาติของไอบิลลี่เนี่ยเออ
ใช่ใช่ใช่ คือสุดท้ายแล้วคือไม่ใช่แค่บิลลี่เด่นนะ
เออเออ
ตัวละครทุกคนมีเรื่องของตัวเองหมดเลย
เออเออเออ
คืออย่างตัวพ่อกับลุงเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อคุณย่าอย่างเดียวแต่เขาเองก็มีเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งเหมือนกันตัวเอ่อย่าเล็ก
อืม อืม อืมอืม
ไม่ใช่แค่ตัวประกอบ
อืม
ความซับซ้อนทางเนื้อเรื่องของคุณย่าเล็กก็ไม่น้อย
อืม
ขนาดตัวที่ผิวเผินที่สุดอย่างคู่แต่งงานที่โดนเหมือนกึ่งๆโดนบังคับเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจเหมือนกัน
อ่า
คือตัวตัวละครไม่โดนทิ้งเลยเออ
อืมอืม
คือนอกจากนอกจากเรื่องที่ว่าเราต้องลุ้นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะมีการบอกคุณย่าหรือเปล่า คุณย่าจะทำใจได้ไหมหรืออะไรหรืออะไรก็ตามที่เนื้อเรื่องมันเซตให้เราต้องลุ้นเนี่ย
เออเออ อืม
สุดท้ายแล้วเราเรามาลุ้นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงด้วยนะ
อืม
การมารวมตัวครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เขากลายเป็นคนยังไงด้วยนะ
เออ
คือเหมือนหนังรวมญาติทั่วไปอ่ะ
เออเออ
ที่สุดท้ายแล้วคุณมารู้จักตัวตน
เออ
คุณมาปรับตัวเป็นคนที่ดีขึ้น คุณจะอยู่เพื่อคนอื่น
เออ อืม
คุณจะดูแลครอบครัว คุณจะเป็นคนดีขึ้นนะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
คือ เรื่องพวกนี้หนังมันสอดแทรกได้หมดเลยไง
อืม
หนังอเมริกันก็เคยมีพ่อแบบเนี้ย
อ่า
ครอบครัวมีปัญหาเหตุการณ์หลอกๆเออ
Meet the Parent <laughs>
แต่ว่า เออหนังมันเทมุมมองที่ไม่เคยที่ไม่เคยเห็นในหนังอเมริกันเหมือนกันที่แบบว่าคุณสามารถเข้าไปสัมผัสถึงจิตใจของของความคิดของตัวละครของเหตุการณ์เหล่านั้นได้อะ
อืม อืมอืม
คือหนังฝรั่งเนี่ยบางทีมันก็คือด้วยสถานะความเป็นครอบครัวอเมริกันน่ะ
อืม
เขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มากมายไง
อืม
เขาก็มีความสัมพันธ์อีกรูปแบบนึงเลยอะไรเงี้ยซึ่งหนังเรื่องนี้มันก็มีความสัมพันธ์ในในแบบที่เออเราคุ้นเคยมากกว่าที่เป็นคนเอเชียหรืออะไรเงี้ยอืม
อืมอืม อื ม ไอเรื่องวัฒนธรรมเรื่องครอบครัวเนี่ยได้ยินกันมานาน
ใช่
ในในในทั้งฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกของเราเนี่ย
อืม
ได้ยินกันมานาน แต่ว่าหนังเรื่องนี้เหมือนตอบคำถามอะว่า เถียงกันไปทำไมล่ะมันมีเหตุผลทั้งคู่
ใช
โอ้โหไอไอเหตุผลฝั่งเราก็โอ้โหเหตุผลมันก็หนักแน่นพอสมควรว่ะ
่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเรื่องนี้ มันตลกมากว่ะ
ใช่
เออไม่
ตลกหน้าตายอ่ะ
อันอันนี้คือแบบตลกเลยนะ
เออ
เนื้อเรื่องแม้จะเครียด
ใช่ใช่
แม้จะโทนสีหนังมันดูหม่นหม่นตุนตุนบางอย่าง แต่ไม่ทุกคนมีมุกหมดเลยไอ้คู่แต่งงานก็มีช็อตฮาอาม่าเล็กเนี่ยก็มีช็อตฮา
เออ เออ
ยิ่งอาม่าใหญ่ที่เป็นมะเร็งเนี่ย มีช็อตให้เล่นเรื่อยๆไอ้บิลลี่ทุกคนเนี่ยอื้อหือเรื่อยๆแบบว่าแต่ละคนเรารู้สึกว่าไอ้ครอบครัวเนี้ยจากที่เราแต่ก่อนเรามีอาจจะมีใครใครก็ตามนะที่มีภาพลดกว่าความเป็นคนจีนนะ
เออ อ่า
บอกเลยว่า กูรักครอบครัวนี้จังเลย
ใช่ใช่
มันดูมันดูเออเหมือนบางทีมันมีความขัดแย้งนะแต่มันดูรักกันอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเออมันรักกันจังเลย
คือพื้นฐานของความเป็นครอบครัวมันชัดเจนไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันไม่ว่าคุณจะห่างเหินกันไม่ว่าจะมีความขุ่นเคืองอะไรบางอย่างอ่ะใช่ไหมคือทุกครอบครัวเป็นนะนี่คือนี่คือปัจจัยของครอบครัวเลยคือแบบพี่น้องกันก็ขัดแย้งกัน
อืม เออ อืม อืม อ่า
ความชิงดีชิงเด่นกัน
อืมอืมอืม
การที่แบบพิพากษาตัวเองว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จโน่นนี่นั่น
เออด้อยกว่าพี่
เออ
ด้อยกว่าน้อง
หรือการที่แบบไม่สามารถทำตามความตั้งใจของพ่อแม่ได้
เออ
คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนไงซึ่งมันมีอยู่ในทุกครอบครัว
เออเออเออ
ประเด็นคือหนังสามารถนำเสนอได้โดยที่แบบว่าเรารู้สึกได้ว่าสุดท้ายแล้วถึงคุณจะ คอมเมนต์กันแต่คุณแบบยังห่วงใยกันอะ ยังรักกันอยู่อะ
เออ อืม
โอเคแบบมึงได้ดีกว่ากูแต่จริงๆแล้วว่าคือไม่ใช่อิจฉาไม่ใช่ความอิจฉา
อ่า
มันเป็นความห่วงใยจริงๆอะเอออะไรเงี้ยมากกว่าซึ่งซึ่งส่วนเนี้ยจริงๆมันก็สัมผัสได้ในหนังที่เป็นวัฒนธรรมตะวันออกเราก็สัมผัสได้นะแต่ว่ามันมันไม่ได้ละเอียดอ่อนเท่าเท่าที่เราได้จากหนังเรื่องนี้แค่นั้นเองอ่า
อืมอืม เออ อื มเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเรื่องการ ไม่รู้มันจะเป็น point ได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบ มันตั้งกล้องนิ่งๆ
อ่าส
แล้วให้ตัวละครเล่นไป
สไตล์ภาพสไตล์ภาพสไตล์เออ
เออสไตล์ภาพแบบเนี้ยการแบบว่า อ่ะ ไอ้บิลลี่อยู่กับอาม่าออกกำลังกายกันสองคน
เออ
แล้วก็ให้มันเป็น long take อยู่มันสักนาทีสองสามนาทีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห บันเทิงอะไรเงี้ย
มันมันก็คล้ายๆละครเวทีนะแต่อย่างซีนโต๊ะกินข้าวเงี้ย
เออ
เออมันก็เป็นซีนที่แบบทุกคนรวมตัวกันแล้วก็เออมีการแสดงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แสดงออกแสดงบทของตัวเองตามเนื้อเรื่องไปเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆเหตุการณ์หนึ่งเลยนะมันก็เหมือนละครเวทีนะแต่ว่าเออสไตล์ภาพสไตล์การตัดต่อเนี่ย
เออ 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 อืม อืม อืม
มันก็ทำให้แบบเออเกิดความต่างจากที่เราแบบติดภาพจากพวกฮอลลีวูดทั้งหลายแหล่ที่แบบ
อืม
โฉงฉางเหลือเกินอะไรเงี้ยเออมันก็แบบนิ่งๆเงียบๆสงบแล้วก็เออเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นด้วยกันด้วยพฤติกรรมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าด้วยเนื้อเรื่องที่เยอะมากจนแบบโอ้โหกว่าจะเราจะประติดประต่อได้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่นี่แค่ซีนเดียวแค่บทสนทนาเพียงไม่กี่ประโยคเงี้ยเราก็เข้าใจตัวละครพวกนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่า อ่าอ่า อืม อ่า ถ้าจะบอกว่าเรื่องนี้มีความดราม่า
อืม
หน้าฉากมัน แล้วก็พล็อตตัวพล็อตย่อเนี่ย จากอาม่าเป็นมะเร็งแล้วจะบอกดีบอกดีเนี่ย โอ้โห มันก็ส่อเค้าลางดราม่า
เครียดเลยอ่ะเครียดเลย
เออ เรื่องนี้ทำถึงไหม
ความ
การ การขยี้เราให้ ให้เราคิดตาม ให้เรารู้สึกกดดันตามเนี่ย
ก็ได้นะเออคือหนังมันวางเรื่องเนี้ยไว้ให้เป็นปม
ผมชอบนะ อืม
ความความจริงจังความเครียดมันมีอยู่นะ
เออ
คือสองส่วนที่ที่อย่างที่บอกว่าคือมันไม่ทิ้งอ่ะ
อืม
โอเคเราอาจจะสนุกกับพฤติกรรมสนุกกับมุกสนุกกับเอ่อ
อืมอืม
การหลอกล่อเล่นกันความจริงจะเปิดเผยเมื่อไหร่ไอ้นี่คือความสนุกแบบแบบเอ่อพื้นฐาน
อืม อืม
แต่ความตึงเครียดที่แบบว่าสุดท้ายแล้วคนป่วยนะจะรุนแรงแค่ไหนอาการจะทรุดแค่ไหนเขาจะรอดไหมหรือปัญหาสุขภาพเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหนเนี่ย
อ่า อืมอืม
ตรงนี้มันก็ยังยังคงอยู่ในหนังตลอดเวลานะไม่ใช่ว่าว่าแค่เป็นโจทย์แล้วสุดท้ายก็แบบกลายเป็นแบบต้องอารมณ์ดีทั้งเรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
ความตึงเครียดก็มีอยู่
อืม
แล้วไม่ทิ้งด้วยนะขณะที่คุณแบบอ่ะอ่ะกำลังจะผ่อนคลายแล้วความตึงเครียดก็เกิดขึ้นอีกแล้ว
อืม
โอเคผ่อนลงหน่อยแต่ยังอยู่นะ
อื
เออความคลุมเครือเนี่ยยังไม่ทิ้งนะคุณสาสบายใจไม่ได้นะเออ
ม เออ บางบางช็อตเราเห็นมัน
อะไรเงี้ย
เอาจริงๆมันไม่ได้นั่งเครียดกันทุก ทุก ทุกฉากนะ
ใช่ใช่
บางฉากเนี่ยนั่งล้อมวงกัน บางทีมันมีขำนั่งหัวเราะกันก็มี
อืม
แต่อย่างที่บอกมันก็ อื้อหือ ชนะติดหลังอยู่เว้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ ยิ่ง ยิ่งเราเห็นมัน ยิ่งเราเห็นครอบครัวเนี้ยเฮฮาเท่าไหร่
อืม
เรายิ่งรู้สึกว่า
โศกนาฏกรรมมันต้องร้ายแรง
เออ เรากลัวว่าอย่างนั้นจังเลยอ่ะ
<laughs> เออ
เราก็เลยลุ้นตลอดวินาทีว่า
อืม
โอ้โห มันจะจบกันยังไงวะ มันจะลงกันยังไง และยิ่งพออย่างที่บอก
ใช่
พูดเสมอ พวก พวกเราจะพูดกันตลอดว่า พอเราหลงรักตัวละครอ่ะ
อืม
เราก็ตามได้ เราไม่อยากเราแล้วยิ่งถ้า
จะ อ่า
รักไปแล้วอ่ะแล้วยิ่งแบบถ้าเกิดมันจะจบอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหก็ต้องเครียดอ่ะ
ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่าผมรักหมดเลยทั้งตัวละครเรื่องนี้กลายเป็นบ้านหรรษา
อืม
จากตอนแรกบางบางทีเอ้ยลุงจะยังไงเปียป้านี่จะดีไหมโอ้โหกลายเป็นว่าทุกตัวเนี่ยโอเคหมดชอบหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกดีมากกับเรื่องนี้นะเออแล้วแบบว่าแนวคิดในเรื่องของ
อืม
มัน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 ไม่ได้คลุมเครือ
อืม
มันไม่ได้เหมือน มันไม่ได้แบบว่าโยนคำถามว่าโอเคถ้าเป็นวัฒนธรรมคุณอ่ะ
อืม
คุณจะบอกหรือไม่บอกล่ะ
ใช
ความเป็นตะวันตะวันออกแบบคุณอ่ะคุณจะบอกไม่บอก
่ใช่ใช่
มันไม่ได้คลุมเครือแบบว่าโยนคำถามกลับไง มันตอบเรา
มันให้คำตอบว่าสิ่งที่เขาเลือกทำเนี่ย
ใช่
มันมีประโยชน์ยังไง
เออมันไม่ได้ค้างคา
เออ ไม่ค้างคาใช่ใช่
เออมันแบบว่าตอบแล้วละโอเค อย่างน้อยตอบแบบชัดฉะฉานอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เลยรู้สึกว่าชอบมากๆเออ
ใช่ มันอ่าถ้าถ้าใครดูมันก็จะบอกว่าสร้างมาจากเหตุการณ์โกหกจริง
เออ based on life story หรืออะไรอะไรอะไรประมาณเนี้ยว่าสร้างจากเรื่องจริงที่โกหกอะไรเงี้ยเออ
ๆเออ เออเรื่องโกหกที่อะไรนะเรื่องโกหกจริงๆเออ
เออสร้างจากเรื่องโกหกจริงๆเอออะไรเงี้ยโอ้โหแบบ
เออ คือ จริงๆมันทำมาจากเรื่องจริงนะ
เออเออใช่ไหม
ทำมาจากทำมาจากเรื่องจริงของอ่าครอบครัวของผู้กำกับ
อาม่าคนหนึ่ง
ครอบครัวผู้กำกับเลยเออใช่ใช่คือเนื้อเรื่องอ้างอิงมาจากอาม่าของผู้กำกับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นคนเขียนบทด้วยนะ
อ๋อโอ้โห
และอ่า detail มันก็เลยเยอะไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องกึ่งๆก็เป็นเรื่องส่วนตัวแหละ
เออ อืมพูดมาขนาดนี้เนี่ยมันเป็นโปรแกรมถามว่าเล็กไหมมันเล็ก
ใช่ใช่
แต่บอกได้เลยว่า
เล็กไปขี้หนู <laughs> อ่า
เออไม่อยากพูดคำนี้แต่ก็แต่ก็
เราต้องใช้ต้องใช้คำนี้เออ
ต้องใช้แล้วแหละเฮ้ยนี่เราแนะนำจนเรายังไม่บอกคะแนนเลยอ่ะมาพี่ให้คะแนนเท่าไหร่
อ่า ขอให้ที่แปดจุดห้าครับ
โอ้โหแปดจุดห้าแปดจุดห้า
ก็ยังมองว่าหนังหนังมีเนื้อเรื่องที่ดีน่าน่าติดตามการแสดงที่ยอดเยี่ยม
อืม อืม
ปัญหาคือมันอาจจะดู ใช้คำว่าดูยากก็ได้นะ
อ่า
เพราะว่ามันมัน มันเล่าเรื่องที่ละเอียดอ่อนอ่ะเออคือถ้าคนที่ไม่อิน
อืม
หรือ หรือสัมผัสไม่ได้ว่าสิ่งที่หนังเล่าเนี่ยมันมีค่าแค่ไหนอ่ะ
อืมอืม
บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ด้วย
อ่า
ด้วยจังหวะการเล่าเรื่องที่มันเน้น detail อาจจะออกทางแบบเนิบๆนิดนึงด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยแต่ว่ายังมองว่าถ้าคุณสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของหนังหรือสิ่งที่หนังมันจะเล่า
เออเออใช่ใช่ อืม
คุณจะอินแล้วก็รู้สึกสนุกมากอบอุ่นมาก
เออเออ เข้าใจเลยนะว่าไอ้ที่พูดหมายถึงอะไรเพราะว่า อย่างที่บอกเรารู้ถ้าเป็นเรานะ
อืม
ก่อนเข้าไปดู บางอารมณ์เราจะมีตัดสินก่อนอะ
อ่า
เพราะว่าโหหนังมาแนวเนี้ยก็เป็นหนังเกี่ยวกับอ่ะความ วัฒนธรรมบางอย่างที่มันจะไม่เท่ากันแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็คงจะมีความขัดแย้งไม่เข้าใจกัน
อืม
มันคงจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละเราก็เลยอาจจะเป็นแบบมองเผินๆอยู่แค่นั้นอะ
อืม ใช่ใช่
ซึ่งเราก็เป็นบางอารมณ์มันเป็นแบบนั้นซึ่งแต่ถ้าเกิด
อืมได้
ทลายตรงนั้นได้แล้วแบบว่า enjoy ไปกับมันได้
ไปสัมผัสกับความละเอียดอ่อนนี่แหละเออไปสัมผัสกับอารมณ์นี่แหละเออ
เออ เออเออ เออ ซึ่งเรื่องเนี้ย ถ้าเกิดจัดหมวดผมรู้สึกว่ามันอยู่ในระดับที่ไป ไปได้เลย ไปดูได้เลยอะว่า
อืม ใช่
เออ การที่นำวัฒนธรรมมาชนกันเนี่ย
อืม
ก็ถ้าจะพูดถึงคะแนน ผมก็ขอบอกว่าเป็นการนำเสนอหนังที่นำวัฒนธรรมมาเล่าอะ
อืม
ในระดับพรีเมียม
<laughs> เออ
ก็เลยให้ที่ เก้าจุดห้า ครับ
อ๋อ จริงๆจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อ detail เรื่องความละเอียดอ่อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีไง
อืม
คือโอเคอย่างที่คุยกันตั้งแต่ตั้งแต่แรกว่าโอเคคุณอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมก็ตามแหละแต่เราเข้าใจตัวละครนะ
อืม เออ
เราเข้าใจเอ่ออะไรนะแนวคิดของของอ่ะคนรุ่นใหม่ของคนที่อยู่ในโลกตะวันออกตะวันตกก็ตาม
อืม อืมอืม
เรื่องพวกนี้มันเข้าใจได้เป็นสากลอ่า
เออ
ซึ่งซึ่งถ้าเราอย่างที่หมอมองข้ามบางอย่างไปเนี่ยพอเราสัมผัสถึงตัวละครได้เราหลงรักตัวละครแน่นอน
เออนะ
อืม
คือตอนแรกเราคิดว่า โอเค พอ พอผมไปดูเนื้อเรื่อง เริ่มดูประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
อืม
เราก็ โอ้โห ความเป็นจีนมันจ๋านะความเป็นอเมริกันมันจ๋านะ
อ่า อ่า
อะไรเงี้ย แต่พอ พอ พอตอนหลังๆที่เราเห็นอารมณ์ของตัวละคร
ใช่ใช่ใช่
เยอะๆเข้า ความเป็นชนชาติมันหายไปว่ะ
อ่าใช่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 
เออ
แล้วเรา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 รู้สึกหลงรักบิลลี่เรารู้สึกหลงรักอาม่า
เออ เออ
เรารู้สึกเอ่อชื่นชอบชื่นชมตัวละครหลายๆตัวที่แบบว่าโอ้คนพวกนี้มัน
เออ
มันไม่ใช่แบบเออมันเหมือนคนจริงๆอ่ะแล้วมันมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากอะไรเงี้ย
เออ เราเราลืมนึกไปเลยว่านี่หนังจีนคนจีนเราเริ่ม
นี่เออใช่ใช่
ผมเลิกแบ่งแยกแล้ว ช่างแม่งแล้วกันไม่สนใจแบบว่าโอเค
อืม
อ่ะ กูดูไอ้พวกเนี้ย มันเป็นคนที่เรารักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราดูความเป็นคนของมันแล้วอ่ะ
ใช่
เลิก เลิกดูว่า เอ้ย มึงจะจีนวัฒนธรรมอะไร
อืม
อ่ะ ดูดีกว่า มึงจะทำยังไงกันอะไรเงี้ย เออ
<laughs>
ฉะนั้นคะแนน doc หนังสิริรวมแล้วอยู่ที่ เก้า คะแนนครับอื
อื
มเอาอย่างนี้แล้วกันว่าไปดูการแสดง
ม
ไปดูอาม่าแสดงอย่างเงี้ย
เออ
เออ มันแสดงดีจังวะทุกคนมันเล่นดีหมดเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศทุกอย่าง
อืม
การถ่ายภาพออกมาให้เมือง สภาพเมืองจีนมันดู ดูเหงาเหงาแต่อบอุ่นว่ะ
ใช่เออ
อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าดีไปหมดนะ ก็ไม่รู้ ถ้าคิดเห็นยังไงมาคุยกัน
อ่ะได้
มีหนังแนวๆนี้ก็มาคุยกันได้นะ
ใช่ใช่ลองทดลองดูแล้วกัน
เออ โอเค ก็ติดตามพวกเราได้ทั้งสองช่องทางครับ ดี โอ ซี Doc แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำว่าหนัง ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube กดไลค์กดแชร์อะไรก็ว่ากันไป ดูคลิปนี้ก็อย่าลืม คอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็จะเป็นคลิปหน้าคลิปไหนเนี่ย คลิปอะไรเราจะคุยเรื่องอะไรก็มาติดตามกันไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดีครับ